สวัสดีครับคุณผู้ชมนี่คือชอทเด็ด กีฬาแชมป์กับผมแชมป์พีรพลครับ ข้อดีของซูเปอร์สตาร์มีเยอะเหลือเกินเงินเยอะเสียงกรี๊ดเยอะแต่ข้อเสียก็มีคุณผู้ชมครับเวลาคุณไปไหนคนที่เขาไม่ชอบคุณ ด่า หากคุณยิงสิบนัดรวดพอนัดที่สิบเอ็ดยิงไม่ได้ ด่า แล้วเวลาคุณโดนด่าแบบนี้ซูเปอร์สตาร์ที่แท้จริงจะต้องทำอย่างไรเอ้า จัดไป แม้คุณจะเก่งดังและรวยที่สุดในโลกอย่างคริสเตียโนโรนัลโดกองหน้าโปรตุเกสของเรอัลมาดริดแต่ก็มีสิ่งหนึ่งที่เขาหรือใครก็ตามทำไม่ได้นั่นก็คือทำให้ทุกคนรักคนเกลียดโดก็พยายามที่จะยั่วนะครับนี่ฮะเวลาโดเป็นทีมเยือนคนเกลียดเขาก็พยายามจะตะโกนชื่อเมสซี่เมสซี่ซึ่งเป็นคู่แข่งเบอร์หนึ่งของโดนะครับดูสิโดเขาทำยังไงโดบอกจัดไปอยากตะโกนเมสซี่เอาเลยขอดังๆด้วยขอดังๆ <laughs> เราเห็นเขายิงมาเยอะแล้ววันนี้จัดไปพิเศษครับสามที่สุดลีลาพริ้ววิดวิวโรนัลโด ใช้หลังเดาะบอลข้ามหัว ห้าคนรุมเอาไม่อยู่ และ number one หอมอะไรหอมโดสับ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  และจันทร์หน้าเจอกันเด้อ